พี่ต่อค่ะมาร่วมงานที่เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างค่ายนี้
ก็ เป็นมูดใหม่ๆ
อ่า
เป็นมูดใหม่ๆของผมที่ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ เป็นความตั้งใจอยู่แล้ว
คือตั้งใจอยากออกมาหาประสบการณ์ในหลายๆค่าย
คือจะบอกว่าณวันนี้ผมปฏิเสธเรื่องความเป็นนักแสดงอิสระไม่ได้ และในเมื่อมีโอกาสที่เป็นนักแสดงอิสระแล้วอ่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากมีมูดการทำงานหลายๆแบบ แล้วก็เริ่มคิดถึงแบบอย่างซีรีส์ GMM อย่างเงี้ยผมก็ยังคิดถึง แฟนๆที่นี่อยู่ เพราะว่าหลายปีก่อนถ้าใครยังจำได้อ่ะ
อ่า <chuckles>
ใช่ผมอ่ะร่วมงานกับ GMMTV ครั้งแรก แต่ไม่ได้แปลว่าผมอ่ะไม่เคยร่วมงานกับ GMM นะ
อ่าเออใช่
คือที่เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นบ้านหลังใหม่สำหรับผม แต่ที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบ้านที่เขาต้อนรับผมอย่างอบอุ่น แล้วก็
ค่ะ
ดูแลผมอย่างดีเสมอมา
แสดงว่า happy กับเรื่องราวที่ได้รับในปีหน้าสำหรับ
ใช่
ครั้งนี้
ก่อนหน้าที่จะรับมันถูกการคุยกันมาอย่างดีอะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ถาแหละวันนี้ผมไม่รู้เลยจะยกเครดิตให้ใครนอกจาก
ค่ะ
พี่ชายผมคนนี้แบบจริงๆรู้สึกว่า
ค่ะ
ดีใจ ที่มีโปรเจกต์นี้เข้ามา
ค่ะอย่างพี่ต่อเองจะท้าทายตัวเองทุกเรื่องเรื่องนี้มันท้าทายยังไงคะพี่ต่อ
ครับ ก็ จริงๆเรื่องนี้มันอาจจะ spoil มากไม่ได้เนาะมันอาจจะต้องรอตัวอย่าง Official จริงๆก่อน ก็บอกได้ว่า เป็นเฉดตัวละครที่ผมไม่เคยเฉี่ยวมาทางนี้เลยครับ ใช่ วิธีการทำงานวิธีการเล่นบางอย่างผมอาจจะต้องปรับใหม่ทั้งหมดรวมถึง ผู้เล่นผมที่เขาค่อนข้างเก่งมาก <laughs> ก็ทำกันบ้านค่อนข้างเยอะครับ
กว่าจะมาเป็นอันนี้แล้วจริงๆคาดหวังไหมคะอย่างที่บอกทุกเรื่องเนาะของพี่ต่อมันปังมากๆมันกดดันไหมอะ
อธิบายก่อน
เออ <chuckles>
เดี๋ยวเข้าใจผิดจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ผมทำมันมักจะปังเสมอแต่สิ่งที่อยากให้เชื่อกันเสมอก็คือ ผมไม่เคยไม่เต็มที่แล้วกัน แล้วถามว่า ผมคาดหวังยังไง
ค่ะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนกันว่าเราไม่คาดหวังเพราะเราทุ่มเทอ่ะ
ค่ะ
แต่เราจะพยายามไม่คิดถึงผลลัพธ์ คือผมพยายามคิดอยู่เสมอว่าในการถ่ายทำอ่ะ ผมจะอุดรูรั่วให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อที่วันหนึ่งไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ
ผมจะได้ไม่ต้องขึ้นกับความคาดหวัง แบบมันคือสิ่งที่เราทำ
สุดไปแล้ว
ใช่ใช่
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่อง speech ที่พี่พูดถึงแฟนคลับค่ะหลายๆคนแชร์ต่อไปเยอะๆที่แบบว่าแฟนคลับมารอตั้งนานโดยที่เขาไม่ได้อะไร
หลายปีแล้วนะ
ใช่คนชมเยอะมากกับการแชร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ขอบคุณแล้วกันครับ มันมีหลายครั้งที่สารเวลาผมสื่ออะไรออกไปแล้วผมดีใจทุกครั้งที่มันถึงคนดูทุกคน แต่เวลาที่มันไม่ถึงผมก็เสียใจนะ หมายถึงว่าดีใจแล้วกันที่บางครั้งอ่ะผมอาจจะไปบอกความในใจให้กับแฟนๆรู้ได้ไม่หมดหรอก รวมถึงการทำงานที่พอผมโตขึ้นอ่ะวิธีการทำงานเราก็เข้มข้นขึ้นทุกปีมันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราห่างกันไปบ้างแต่สิ่งเหล่านี้ผมพยายามจะพูดออกไป ในจังหวะที่ผมมีโอกาสพูดนะฮะเพื่อให้เรารู้สึกว่าไม่จริงระยะเรามันไม่ได้หายไป แต่ด้วยหน้าที่การงานอ่ะเราก็อยากให้ ทุกคนที่น่ารักของเราเข้าใจเราด้วย
กลายเป็น idol ของหลายๆคนเนาะที่บอกว่ารักแฟนคลับแฟนคลับก็รักคุณอะไรอย่างงี้
เพราะว่าเรารู้ตัวมั้งครับ
ค่ะ
บางครั้งเราก็รู้ตัวว่าเราไม่ใช่คนที่ดีไปซะทุกอย่าง
ค่ะ
การที่เราได้รับโอกาสที่เป็นที่รักของใครสักคนน่ะสำหรับผมคือ ผมตอบแทนได้แค่ว่าผมก็จะรักเขากลับให้มากๆอ่ะ ในสิ่งที่เขาแบบ ให้เรามา
แต่เห็นแฟนๆคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณมากๆที่รักเขาขนาดนี้ด้วย
สุดท้ายงั้น สำหรับคำถามนี้ผมขอคืนให้แล้วกันมันไม่ใช่เพราะว่าเรารักคุณได้ขนาดนี้เรารักคุณได้ขนาดเนี้ยเพราะคุณรักเราขนาดนี้ต่างหาก ผมว่า มันคือ give and take
ก็รักกันและกันกับแฟนๆค่ะสุดท้ายครับปีใหม่ค่ะจะไปไหนคะปีนี้
ใช่ ถ่าย Midnight Museum อยู่เลยครับ
<laughs> อ้าวจริงเหรอ
ยังไม่มีแผนปีนี้เป็นปีที่ไม่ได้
เคลียร์
plan แล้วก็บวกกับเรื่องสถานการณ์ด้วยพี่
ค่ะ
ผมไม่ได้รู้สึก secure ขนาดนั้น
ก็เลยไม่อยากจะออกไป
ใช่ คือแบบคืออยาก อยู่กับตัวเองด้วยมั้งอยากอยู่กับตัวเองด้วย
ก็แสดงว่ายังไม่มี plan ทำแต่งงานถูกไหมคะ
ใช่
ได้ค่ะโอเคงั้นฝากผลงานกับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับผมก็สำหรับใครที่สงสัยมานานวันนี้นะฮะก็
<chuckles>
แถลงข่าวมาแล้วโปรเจกต์ผมโปรเจกต์ใหม่ชื่อ Midnight Museum นะครับผมก็ฝากแฟนๆทุกๆคน เอ็นดูทั้งผมและทีมงานทุกๆคนด้วยฝากรอ support กันด้วยยังไงเราก็เต็มที่เพื่อทุกคนแน่นอนนะครับยังไงก็ฝาก Midnight Museum ด้วยครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว insert เรียบร้อยค่ะ
Welcome to Star Society.